ครับในใบงานที่สองนะครับในใบงานที่สองในส่วนของ ชุดสาธิตนะครับ ชุดสาธิต การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับด้วยแอปพลิเคชัน Android นะครับร่วมกับโปรแกรม Maple นะครับ Controller นะครับ ก็จะว่าในงานที่สองนี้จะว่า ด้วยเรื่องนะครับการควบคุมนะครับการกลับทางหมุนมอเตอร์ นะครับไฟฟ้ากระแสสลับโดย ใช้แอปพลิเคชัน Android นะครับ ด้วยโปรแกรม Maple Controller นะครับตรงนี้ นะฮะซึ่ง ในการในใบงานที่ในใบใบประลองที่สองนั้นนะครับก็ จะว่าด้วยเรื่องการกลับทางหมุนมอเตอร์ส่วนใหญ่นะครับซึ่ง มีการกลับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้าสลับอยู่ว่าด้วยสามแบบนะครับ นะฮะคือแบบที่หนึ่งนะฮะแบบ Parking Control นะฮะ Reversing After Stop แล้วก็ Jogging นะครับว่าด้วยสามแบบนะครับขั้นตอนการทำงานนะครับขั้นแรกก็คือ ทำการนะครับ ต่อวงจรนะฮะตามวงจรที่กำหนดให้นะฮะนี่คือวงจรนะครับ วงจรที่ ต่อนะครับเข้าไปในชุดสาธิตนะครับซึ่งที่เป็นตู้ควบคุมหรือตู้ control นะฮะเอาวงจรพวกนี้ต่อเข้าไปเหมือนเดิมครับต่อวงจรเข้าไป ในตู้ในตู้นะครับและชุดสาธิตนี่คือจากภาพนะอันนี้เมื่อเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับก็จะคล้ายๆกับใบงานที่หนึ่ง นะครับ นะ เมื่อนะครับเราต่อชุดสาธิตนะครับต่อวงจรภายในมันนะครับพร้อมต่อนะวงจรที่ต่อกับ ระหว่างตู้ control กับอินเวอร์เตอร์แล้วก็มอเตอร์นะครับที่พร้อมสำหรับที่จะทดสอบนะครับจากนั้นนะครับเราจะมาทำการนะครับสร้างนะครับเราจะมาทำการสร้างหน้าแอปพลิเคชันนะครับหรือว่า ในส่วนของการควบคุมนะครับโดยสร้างปุ่มจากแอปพลิเคชัน Android นะครับ ซึ่งอาจจะมีตัวอย่างในใบงานให้ทำตามนะครับนักเรียนก็สามารถทำตามดังนี้ได้นะฮะ นะซึ่งจะทำในโปรแกรม Eclipse นะครับ จะทำในโปรแกรม Eclipse แบบนี้ นี่คือโปรแกรม Eclipse ที่สร้างหน้าแอปพลิเคชันหน้าแอปพลิเคชันคือสร้างพวกปุ่มนะครับปุ่มที่สร้างเป็นปุ่ม push button นะครับทั้งหมดนะครับนะฮะตัวนี้คือโปรแกรมที่จะสร้างเมื่อเราสร้างหน้าจอหรือว่าหน้าแอปเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการสร้าง เราก็ทำการเนี่ยนะครับเขียนโปรแกรมนะฮะในส่วนของ การควบคุมนะครับการควบคุมของแต่ละปุ่มนะครับที่ส่งข้อมูล ผ่านไร้สายนะครับแบบส่งผ่านสายของบลูทูธนะครับเข้าไปที่ตัวชุด ควบคุมนะครับ นะฮะชุดควบคุมเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง แท็บเล็ตกับ พี แอล ซี นะครับที่ติดตั้งไว้ในตู้ control นะฮะนี่คือในส่วนของโปรแกรมชุดควบคุมนะครับที่เขียนเอาไว้นักเรียนก็ได้เขียนตามลักษณะนี้นะครับที่ดังตัวอย่างได้เขียนมานะครับเมื่อเขียนเสร็จนะครับเราก็จะทำการนะฮะ เราก็ทำการโหลดนะครับโหลดโปรแกรมนะครับโหลดโปรแกรมหรือ ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับด้วยสาย ยู เอส บี เข้าสู่แท็บเล็ตนะครับอันนี้นะฮะได้ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับสังเกตว่าหน้าแท็บเล็ตเนี่ยหรือหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับจะประกอบด้วยปุ่ม push button ทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับแต่ละปุ่มก็จะเป็นคู่ แต่ละคู่ก็จะเป็นลักษณะของการควบคุมแบบ reversing after stop นะครับแล้วก็ parking แล้วก็ jogging นะครับจะเป็นลักษณะของการกลับทางหมุนทั้ง สาม แบบพื้นฐานในการเรียนรู้ของเด็กนะฮะ ในการเรียนรู้ของเด็กในการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าสลับในการกลับทางหมุนนะครับ เมื่อเราสร้างแอปเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จนะครับจากนั้นเราก็จะทำการ เขียนโปรแกรมนะครับ พี แอล ซี นะครับเขียนโปรแกรม พี แอล ซี ด้วยภาษา Ladder นะครับในโปรแกรม Step เซเว่น MicroWin นะครับ ตัวนี้คือเราก็เขียนโปรแกรมควบคุมนะครับซึ่งโปรแกรมนี้จะไปควบคุมการทำงานของมอเตอร์ นะครับซึ่ง การกดปุ่ม Input นะเข้าไปคือกดที่แท็บเล็ต นะครับแล้วก็จะไป นะส่งข้อมูลไร้สายบลูทูธนะครับเข้าสู่บอร์ดคอน บอร์ดเชื่อมต่อนะครับบอร์ดเชื่อมต่อก็จะสั่งนะครับให้รีเลย์เนี่ยนะครับเกิดการส่งข้อมูล Input ไปยังตัว พี แอล ซี นะครับนี่คือในส่วนของการทำงานนะฮะ ชุดนี้จะทำงานร่วมกันนะฮะเสมอ นะครับ ซึ่ง ใน โปรแกรมนี้นะครับก็เขียนไว้นะครับเป็นตัวอย่างให้เด็กนักเรียนนักศึกษาได้ได้ลองหัดเขียนหัดอะไรถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็จะเฉลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ได้ผ่านการทดสอบแล้วว่าใช้ได้จริงนะครับในการ เอาทั้งสามวิธีการกลับทางหมุนเนี่ยอยู่ในโปรแกรมเดียวกันนะครับคือโปรแกรม พี แอล ซี นะครับนี้ เขียนหมดละนะครับอ่ะ นะครับจากนั้นนะครับเราจะทำเราจะมาสู่ขั้นตอนการทดสอบนะครับ โปรแกรม วงจร แล้วก็ วิธีการควบคุมนะครับทดสอบว่าแท็บเล็ตกดไปเนี่ย นะครับตู้ control มันเป็นลักษณะไงบ้างมอเตอร์หมุนยังไงบ้างมันหมุนจริงตามทฤษฎีที่เขาว่าไหมว่าการกลับทางหมุนแบบ jogging เป็นยังไง reversing เป็นยังไงแล้วก็ parking เป็นยังไงนะครับซึ่งเราจะดู status ที่หน้าโปรแกรมของ พี แอล ซี หลังจากเรากดปุ่มที่แท็บเล็ตแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูสถานะที่ พี แอล ซี แล้วดูสถานะที่ตัว ดูสถานะที่ พี แอล ซี ตรงนี้นะครับแล้วก็ดูสถานะของการทำงานที่โปรแกรมนะฮะที่เราเขียน พี แอล ซี ได้เหมือนกัน นะครับและดูการทำงานของ มอเตอร์นะครับว่ามันหมุนลักษณะ ที่เราเขียนโปรแกรมจริงหรือเปล่านะเด็กก็ได้ทราบด้วยครับ ขั้นตอนแรกในการทดสอบนะครับคือทำการนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ นะฮะจากนั้นก็ทำการเปิดกด push button นะครับเปิด push button นะครับ นะ นะ ในตัววงจรนะครับก็จะมี status สำหรับการทำงานของแต่ละอุปกรณ์ภายในตู้ control นะครับ จากนั้นนะฮะ จากนั้นเราจะทำมามาทำการนะครับเชื่อมต่อ นะครับเชื่อมต่อระหว่างแท็บเล็ตกับ บอร์ดเชื่อมต่อภายในตู้ control นะครับ ก็จะทำลักษณะเดิมนะครับก็ ไปที่ เซตการตั้งค่านะครับ ครับ แล้วก็ไปที่บลูทูธ ไม่ใช่ เปิดทำงานปุ๊บ นะครับทำการเชื่อมต่อ นะครับโดย ใส่รหัสเชื่อมต่อนะคือ ตามนี้นะครับ ตกลง บลูทูธ นะฮะจะจับคู่ระหว่างแท็บเล็ตกับอุปกรณ์เชื่อมต่อตรงนี้นะครับว่ามันสามารถจับคู่และสามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับถึงกันได้แล้วและสามารถที่จะควบคุมได้นะครับผ่านแท็บเล็ตไปยังตัว พี แอล ซี นะครับ จากนั้นเราก็เปิดโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมานะครับสังเกตว่านะครับสังเกตว่ามันจะมีปุ่ม connect สีดำๆนะฮะว่ามันมีการเชื่อมต่อระหว่างแท็บเล็ตกับ ตัว บอร์ดเชื่อมต่อภายในตู้ control แล้ว เรามาดูกันนะครับว่าอีกนิดนึงครับนะเราสามารถที่จะดู status ในการทำงานหรือลักษณะในการทำงานของโปรแกรม พี แอล ซี ได้นะครับโดยกดตรงนี้ นะครับโปรแกรม status นะฮะ โอเค นะครับตอนนี้ยังไม่มีการทำงานอะไรนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้กดอะไร นะครับ จากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เลื่อนเป็น run นะฮะ เพื่อจะให้ พี แอล ซี ได้มีการทำงานตลอดเวลานะครับ นะฮะต่อมาครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ นะครับว่า แท็บเล็ตปุ่มที่เราสร้างจากแท็บเล็ตเนี่ยนะฮะสามารถที่จะควบคุมการกลับทางหมุนของ พี แอล ซี ได้หรือเปล่านะครับกับทางหมุนของมอเตอร์นะครับซึ่งใช้ พี แอล ซี เป็นตัวเขียนโปรแกรมในการกลับทางหมุนและใช้ปุ่มแท็บเล็ตเป็นตัวควบคุมนะครับแบบไร้สายโดยใช้สัญญาณบลูทูธนะครับเรามาดูนะครับเดี๋ยวผมขอขยับตัว แท็บเล็ตใกล้ๆนิดนึงจะได้เห็น นะครับ ครับ แบบแรกนะครับ ใกล้ฝั่งนี้ดีกว่า นะฮะ แบบแรกนะครับคือการกลับทางหมุนแบบ จ็อกกิ้งนะครับจ็อกกิ้งแบบนี้นะฮะจ็อกกิ้ง มุมซ้ายมืออ่ะ แบบจ็อกกิ้งนะครับพอกดไป แป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเสียบปลั๊ก ของตัว อินเวอร์เตอร์นะครับมันก็เลยไม่หมุนนะครับ นะครับ ความเร็วรอบนะครับเนื่องจากเป็นการกลับทางหมุนก็ไม่สามารถที่ปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ให้ มีความเร็วมากไม่ได้นะครับเพราะว่า ในตัวการกลับทางหมุนของแต่ละตัวเนี่ย นะครับ ขอ แป๊บนึงนะครับ แบตหมด แป๊บนึงครับ การกลับทางหมุนแบบแรกนะครับคือแบบจ็อกกิ้งกดค้างหมุนกดค้างหมุนซ้ายนะครับสังเกตมอเตอร์ด้วยหมุนซ้ายจริงหรือเปล่า หมุนจริงนะครับ พอปล่อยปุ๊บมันต้องหยุดหมุน นะนี่คือแบบ จ็อกกิ้งกดค้างหมุนขวา นะครับปล่อยปุ๊บมันต้องหยุดหมุน นะครับนี่คือลักษณะของจ็อกกิ้งอีกรอบนึงครับ กดค้างหมุนซ้าย ปล่อยหยุด นะครับกดค้างหมุนขวา นะครับปล่อยหยุด นะนี่คือลักษณะการทำงานแบบจ็อกกิ้ง นะครับต่อมา เป็นลักษณะการกลับทางหมุนแบบ แบบ parking นะครับกลับทางหมุนโดยตรงนะฮะ กดหมุนซ้าย ปล่อยนะครับมอเตอร์หมุน นะครับลักษณะการหมุนคือกลับทางหมุนแบบทันทีทันใดให้กดหมุนขวา นะครับสักพักหนึ่งก็จะกลับหมุนขวา หมุน นะครับ ถ้าต้องการให้มันหยุดกดอะไรครับ stop นะครับ กด stop นะครับมันก็หยุดหมุน นี่คือลักษณะของการควบคุมกับการกลับทิศทางหมุนแบบ parking นะฮะหรือการกลับทางหมุนแบบโดยตรงนะครับอีกรอบนะครับแบบ parking หมุนซ้าย นะครับ นะครับแล้วก็หมุนขวา โดยตรงนะฮะ นะครับถ้าต้องการกลับทางหมุนก็คือกด stop ครับ เอ้ยถ้าต้องการหยุดการทำงานมอเตอร์ให้กด stop นะครับก็ทำทางหมุนนี่คือเป็นการกลับทางหมุนแบบ parking control นะครับการกลับทางหมุนแบบสุดท้ายคือ reversing นะครับ reversing after stop นะครับ reversing after stop คือต้องหยุดก่อนถึงสามารถที่กลับทางหมุนได้นะครับอ่ะหมุนซ้ายหนึ่งครั้ง นั่นคือหมุนซ้ายนะฮะกลับคืนแบบหมุนซ้าย ถ้าผมกดหมุนขวา มันไม่หมุนนะครับ มันไม่หมุนขวานะครับ ต้องกด stop ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถกดหมุนขวาได้นะครับ นี่คือลักษณะการทำงานนะฮะของอการกลับหมุนแบบ reversing after stop ถ้าเกิดผมกดหมุนซ้าย มันไม่สามารถหมุนได้นะครับนะครับ มันต้องกด stop ก่อนนะครับ และสามารถที่จะกดหมุนขวาได้ครับทั้งหมดนี้นะครับ เราสามารถดูลักษณะการทำงานนะฮะที่ตัวสถานะการทำงานที่ตัวโปรแกรม พี แอล ซี ได้ว่าการทำงานของการควบคุมมอเตอร์เนี่ยที่ พี แอล ซี เป็นยังไงนะครับ status ลักษณะการทำงานของ Input Output เป็นยังไงเราสามารถดูได้นะครับตัวนี้เรานะครับขั้นการหยุดการทำงานนะครับ ให้กด stop นะครับนะครับนะครับนี่คืออ่าเป็นใบงานที่สองนะครับคือเป็นการควบคุมการกลับทางหมุนมอเตอร์นะครับไฟฟ้ากระแสสลับนะฮะโดยใช้ Android Application นะครับร่วมกับ พี แอล ซี นะครับก็ขอจบในส่วนของใบงานที่สอง หรือว่าใบประลองที่สองเพียงแค่นี้ครับ